สีเหลืองทำไมต้อง
ไหนอ่ะ ทำไมต้องสีเหลือง
ไอ้จังหัวเมื่อกี้แม่แล้วกินขนมง่ายท้อง
อ่า ก็สีชมพูก็เอาไว้ให้ใส่ให้จำปาไงจะได้หวานหวาน
ไปที่ไหนละ
ไหวไหมไหวไหม
นี่
มัวเข้าไปแล้ว
มันทำตัวไม่ถูก
ไหวไหมลูก
มันงงๆใส่เสื้อครั้งแรก
ลูกหมิวนั่นน่ะ เอาของไปว่างไว้ก่อนก็ได้
ทำไมจะมาอยู่ป่วยหรอไม่ได้
จะดูป้าแพ็คก่อน
นี่สีชมพูนี่สวยเอาไว้ใส่ให้จำปา
ก็ให้สิ ต้องเอาจำปา
จะเห็ดแบบนี้บ่
เนี่ยให้เป็นแบนๆจะได้ใส่เยอะๆ ต้องทำป้องๆอย่างเงี้ย มันจะ
อย่าลืม
แต่ตอนแรกเขาว่าเขาจะไปทำตรงโน้นไงทีเนี้ย เราคิดไปคิดมาเรามีตู้ฟรีซอยู่เราฟรีซแต่นี่ไปเลย เราเข้าไปฟรีซนั่นต่อก็เลยทำแบนๆอันนี้เดี๋ยวค่อยแกะยางออกแล้วทำแบนๆ
เย็นเย็นไปเลย
กินได้นานมาก กิน1 ปีผ่านไป
การลงหมูนะฮะ
ปีผ่านไปใส่
ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่าลูกอ่ะ
กินหมิวน้ำเต้าหู้กินเปล่า เอาไม่กินบ่
ไอ้แม่ก็เตรียมให้เตรียมให้ไอ้ลูก
มาเด้อมากินเด้อมากินเด้อนี่
หรือว่าจะกินดีรู้สึกไม่กินข้าวเย็น
ก็จะกินหรือเปล่า
เอากินที่ละน้ำเต้าหู้นี่
นี่กินเลยนี่
อะไรก็อยากให้ลูกได้กิน
หมิวเนี่ยดูบอกลาลูกหรือยัง
ไม่เจอกันนะ
บอกว่าแม่ จะไปเที่ยวกันนะ
แม่จะไปเที่ยวกรุงเทพอีกแล้ว
อีกแล้วอะไร
อีกแล้ว
ไม่เคยไปเลย
ก็จะไม่อยู่
ไม่ใช่สกลนคร
อุ้ยตายตายเลยเกือบ
เมื่อกี้ก็ปิดเทอมก็หายไปหลายวัน
ไปเฝ้ายาย
อ้าว
แม่ให้หนูกินด้วย แม่ให้หนูกินด้วยทำอะไรเลยนะคะ
อาเบ้ว่าเอาห้าตู้เย็นไว้
เออกินได้เป็นปีขอทำเป็นเดือนแล้วตอบเป็นปี โอ้บ่ธรรมดาข่อยวะ
ไปดูเสด็จพี่แม่สิว่าเขาทำอะไรอยู่
อะไรไข่นะวะ
น้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มใช่ใช่
น้ำจิ้มปลาหมึกน้ำจิ้ม
ต้องเข้าตู้เย็นไว้
กุ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ด
จะทำอร่อยนะน้ำจิ้มแกน่ะ
แฮ QC ตรวจสอบ เป็นยังไงแซ่บบ่
แม่มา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 
เอาไว้ ถือให้หน่อย
โอ้ใส่สีเหลืองไม่เข้ากันเลยนะ แมวกับเสื้อไม่เข้ากันเลยนะ
ไม่เข้าเลย ไหนไหนออกมาสิ
เนื้อนี่เอาไว้ตรงนี้แหละไว้กินครัวกลางนี่แหละ
อุ้ยมันจะเดินเป็นไหมเนี่ย ฮะ
เอามาเสื้อไผ่นี่
เสือแมว
ก็เสื้อจำปีจำปานั่นแหละ
โอ้ยหมีภู
แต่ว่ามันโตขึ้นแล้วเนี่ย
น้ำอันนี้เขาน้ำผู้ของเพื่อจะถึงของไปที่บ้านบอก
มันยังถือว่ามันดีนะที่มัน
น้ำที่เราโคตรเนี่ยน้ำมัน
ไม่ได้ล้มลงเลยมันยังยืนได้
เออ มันหนาวก็เลยใส่เสื้อกันหนาวให้มัน
มีน้ำดอกดินด้วยเหรอ
ถ้าแมวไม่เคยใส่มันจะล้มลงเลยนะ
เป็นเสื้อของจำปา
เออมันล้มลงแล้วเมื่อกี้ป้าขับมาเลยมันกิ้งเลยอ่ะ
<laughs>
กลมมึงล่องเลย ว่าป้าดาน้ำอันนี้น้ำของป้าได้บ้านเราเมื่อกรุงเทพเหรอ
ฮะ จิเลอ
น้ำดอกดิน
จิเลอข้าวค่อยนั่นน่ะ
โคตร ฮะ
เอออยู่โคตรนะแมน ของเรา
อ๋ออันนี้ไม่มีเครื่องโอเค
ข้าวเจ้าเนี่ยพ่อเอามาแล้ว
เออข้าวอะไรจะมีนึงประตู
อะไร
ภาษาฉันจะเข้าใหม่แล้ว เดี๋ยวค่อยเอามาเที่ยว
ไหน บ้าน
รวนหมู
เราข้าวใหม่แล้วมาเฮอเจ้า
ว้าว
อืม
เอาไปต้มกินเป็นสุกี้ก็ได้
ทำอะไร
โอ้น่ากินจังเลย
ไปดูเสด็จพี่เจ้าทำนะบอกว่าย่างย่างเอา
เป็นแผ่นเป็น
โอ้โห โอ้โห
โอ้
หมูเด้ง
นี่ไงเด้งดึงเด้งดึง
หมู
โอ
เด้งดึง
แผ่น
้ หมูเด้ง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 นี่ไงแม่ดาหมูเด้ง
เหรออันนี้ละหมูเด้งนะ อุ้ยน่ากินเลยเนาะน้ำมันมันออกอะเนาะ
หอมห่วยห่วยเลยอ่ะ
เป็นยังไงหอมห่วยห่วย
หอมห่วยห่วย
เป็นหอมห่วยห่วย
หอมห่วยห่วยพะนะ
ไหนขอดูดิ
ถือกล้องให้หน่อยอยากเห็นหน้าตัวเองด้วย
นี่หอมห่วยห่วยเออ
อ๋อ
หอมห่วยห่วย
น่ากินจังเลยนะ
เอา
อันนี้จะบอกว่า
เดี๋ยวไม่คะแนนเราระดับไหนนี่
อันนี้จะบอกว่าเมนูเนี้ยเมื่อก่อนอะแม่ยายชอบ
ไปหลายจะยอมบอก จะยอมผมแล้วยัง
ชอบกินบ่
แม่ยายชอบ ทำมาฝาก
หมูเด้งเด้งเด้งต้องผัดให้มันแห้งๆใช่ไหมพี่เสือ
มันจะได้เก็บได้นาน
เอาให้สุกดี
เคล็ดลับก็คือเนี่ยต้องใช้ทัพพีใช้ตะหลิวอะให้มันขึ้นมาแบบนี้
ๆต้องใช้
เพื่อให้ข้างล่างมันแห้งไม่งั้นข้างล่างมันจะไม่แห้ง
ตะหลิว เออ ต้องใช้ตะหลิวไม่ต้องใช้ทัพพี
อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
ก็รอแห้งเอ้ยเราก็
โอ้
รอเย็น
ไม่ต้องรอเราเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนภาชนะ
เหรอ
อย่างนั้นมันจะร้อนไปเรื่อยๆไง
อ๋อ
มันหาอะไร
จริง
ต้อง
ใส่ใ
นะ
เปลี่ยน
ช่
เป็นอันที่เสร็จสับนะคะนี่ เห็นไหมน่ากินมาก
เปลี่ยนภาชนะให้มันเย็นบ่เสือ
ใช่ไม่งั้นมันจะไม่เย็นสักทีไง แล้วก็เปลี่ยนภาชนะใหม่
อ๋อ เราจะไม่ได้แพ็คสักทีบอก
ใช่
มันเป็นน้ำอยู่ใต้ตู้เสือ
อ๋อ
ไม่ได้
โอ้โห
เรียกว่าอิจฉาคนได้อันนี้เด้คนได้ตัดผม
เดี๋ยวเราไปซื้อมาทำกินไหมปุ๊
ทำกิน
ไม่ต้องย่างทำแบบนี้แหละ
เป็นไงล่ะ
ลวนใช่ไหม
เออรวนแล้วไม่ต้องย่างเลยทำแบบนี้แล้ว
เก็บได้นานด้วย ใส่ตู้เย็นไว้
ทำแบบนี้แล้วกินเลยน่าอร่อย
เก็บได้นาน
อืม
แต่ไม่รู้ว่าน้ำมนต์เขาเอ็นโอ่งเขาจะชอบ ใส่ซีอิ๊วไหมเราก็เลยไม่ได้ใส่
เอาแบบนี้
แมวอยู่
อะไร โห หวนหวน
ต้องรอให้เย็นก่อน
ใช่
ฮะ
หาที่ขี้
เฮ้ยจำปีนอนแล้วเหรอลูก
ไหนจำปีอยู่ไหน
นี่ไง
จะปีจะปลาไหน
เดินงงเหรอ ได้ใส่เสื้อครั้งแรกก็เลยเดินงง
มึน
ว่า
เดินไม่ได้เลยเหรอ
กำลังแบบ
น้ำอะไร
อ๋อ
ทำไม
กินแล้วมันกินไม่หมดเนี่ยตั้งเยอะเลย
มันไม่กินแล้วมันบอกว่ามันเดิน
อ๋อ
หอมห่วยห่วยแล้ว
ไม่ได้
แน่นแข็ง
อันนี้พอเหรอ
อ้าวขนมครกเลยนะ
ขนมโคกเหร
นั่น
อย่าซื้อตอนไหน
จะไปซื้อย่ามใด แต่ค่อยย้างมาแล้วก็เห็นเขาเยอะก็เลยซื้อ
เป็นหมูนะคะ
เดินมาด้วยกันแล้วซื้อตอนไหนนี่
เลยค่อยก็จะบอกเจ้าว่าค่อย
จะเอาไปให้น้องโอม
ตาก็เนาะเสือเนาะตาเอาก่อนลองลางอยู่
ใส่ตู้เย็นไว้
อืม
กิน
แล้วต้องไฟดูแล้วตาก็ตาก็
อืม
ทอดตะกอน
พรุ่งนี้ก็ได้ยะ
มันพรุ่งนี้มันก็เป็นน้ำแข็งเลย
มันเสียบปลั๊กไปแล้วไง
ถอดออกถอดออกปลั๊กถอดออกก่อนก็ตั้งน้ำออกก่อน ถอดปลั๊กก่อน
เตรียมของฝาก เตรียมแล้วอย่าพากันลืมกันแล้วกันนะ
สำคัญอยู่มองหัน
<laughs> โอ้ยเตรียมสดิบดี
คือรถแล้วอ้าวใส่แล้วว่ะ
<laughs> มา
อ้าว
แล้วว่ะ
อย่าหิวเดี๋ยวคอยหิวแล้ว <laughs> เอา อันเนื้อตัวเอ้ไอถุงหมูเฮาตัวที่ป้ากินทั้งรถเดียว
ให้น้ำมนต์แล้วจ้า
บอก
น้ำมันไปกินเหรอ
ว่าละชิมจากตน
ก็จุกข้าวมันก็กินอันนั้น มันก็ออกหวานๆ
อ๋อ
เนื้อไปสองมันก็กินไปนี่ก็เบิร์ดก็กินกันกินกับหน่อยเขาหลายเนี่ย
นี่มีใครแอบมองอยู่ข้างล่างเท่าแอบมองได้ยังไง
มีการแอบมองเหรอ
นี่แอบมองได้ยังไง
ข้าว
แอบมองได้ยังไงได้ใส่เสื้อเนี้ยแอบมองได้ไงออกมาเดี๋ยวนี้
มาเงี้ยวมาเงี้ยวอะไร
นี่นะคะเตรียมนะคะ
ว่าเขามองไปอย่างนี้น่ากลัวนะเกิดเจอใครไม่รู้
โอ้ยจินตนาการ
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
ส่องไปแล้วเจอแสงตาแล้วก็จะตกใจ
อันนั้นน่ากลัวกว่า
โอ้
ก็ดูดิก็มันเห็นยันต้นไม้
ลูกยายสุไปหมดในจินตนาการเยอะเนาะ
อะไรกินมาม่า
นู่นส่องไฟไปนู่นแล้วก็มีการจินตนาการเห็นนู่นเห็นนี่
เมื่อวานในป้าดาผัดข้าวก็มันตลกป้าดาก็ไม่ทำแบบนี้พูดไปเลย
ว่าไปเรื่อยไปเปื่อยบ่
เอาไปเรื่อยไปเปื่อยเออ
ว่าไปเรื่อยไปเปื่อยบ่มิว
อันนี้เลยเขาทำอยู่ในร้านอาหารร้านอาหารที่ไหนคนอยากรู้
บอกชื่อ
แม่ดากระตัวไปตัวไปเตื้อยไปเปื่อยพอกะ อันนี้ก็ย่อไปเรื่อยไปเตื้อยไปไปนี่เหมาะกันแล้วล่ะ
อ้าว
เอา อะไรเล่า
มากันแล้ว
มากันแล้ว
โอเคนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
แม่ดาโจ๊ะนะ
สนสีเฮฮาในครัว
แล้วคือเรา